คำถามนี้นะคะ to uker igjen กับ to uker til นะคะ ก็คือเหลืออีก 2 อาทิตย์กับอีก 2 อาทิตย์จะถึงนะคะ ถ้าแปลนะคะ มันก็จะแปลได้ประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เอาคำว่าอีก 2 อาทิตย์จะถึงก่อนนะคะ สมมตินะคะ อันนี้นะคะ อีก 2 อาทิตย์มันจะถึงจุดจุดเนี้ย จุดไหนสมมติวันนี้คือวันสอบ เหลือเมื่อไหร่จะสอบ อีก 2 อาทิตย์ที่จะถึงนี้ to uker til นะคะ อันนี้คือวันสอบ เราสอบหรือยัง เรายังไม่ได้สอบนะคะ to uker til เมื่อไหร่จะครบกำหนดคลอด ถึงกำหนดวันคลอดเมื่อไหร่ วันนี้คือวันกำหนดคลอด เราถึงหรือยัง เรายังไม่ถึง อีก 2 อาทิตย์จะถึงกำหนดคลอด to uker til termin นะคะ พักร้อนหรือยัง อีก 2 อาทิตย์จะพักร้อนอ่ะ อันนี้เพื่อนร่วมงานถาม ถึงวันพักร้อนหรือยัง Nei มันยังไม่ถึง จริงๆ ยังไม่ถึงพักร้อน เพราะวันนี้คือวันพักร้อน To uker til ferie ตรงนี้พอจะเข้าใจไหมคะ เนี่ยค่ะ to uker til แต่ถ้าเกิดว่า to uker igjen ก็คือเหลืออีก 2 อาทิตย์ สมมตินะคะ สมมติเราอยู่ในช่วงที่เราพักร้อนอยู่แล้ว อันนี้เราพักร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เหลือเวลาพักร้อนอีกนานเท่าไหร่ ตรงนี้คือวันสิ้นสุดวันพักร้อน Vi har to uker igjen ก็จะสิ้นสุดวันพักร้อนของเรา เราจะต้องอยู่ในเมืองไทยอีกนานเท่าไหร่ วันนี้คือวันที่กลับ norway ตอนนี้เรายังอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ Vi har to uker igjen ที่เราจะเดินทางกลับ norway ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ การไอความหมายหรือว่าการใช้มันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ อธิบายมาแบบนี้พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าใครเข้าใจช่วยกด 888 มาให้หน่อยค่ะ อย่าลืมกดเซฟไว้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้กันนะคะ